สวัสดีครับแฮ็กบ่าวดอยครับผม ชมครับ F สิบหก ครับ บินตรวจการครับ เหตุการณ์ไม่ปกติครับ ชายแดนแม่สอดครับ อำเภอพบพระครับ กำลังดุเดือดเลยครับ อัปเดตสถานการณ์ให้ชมครับ อันลูกปืนมากับลบภัยลบมันเหรอพี่น้องเอ้ย
ระเบิดไหมล่ะ
<laughs> จากลูกปืนจากระเบิดแล้วครับ อัปเดตสถานการณ์ครับ ผมก็ ชายแดนเหมือนกันครับ ฟังเสียงเราพี่น้องเอ้ย โอ้โห ยิ่งกว่าในหนังครับ หายก็ในหนังภาพยนตร์พี่น้องเอ้ย เบิ่งกับรถครับ โอ้โห ท้องฟ้ามืดครึ้มครับ มาแล้วครับกลับวนมาแล้วครับ มาแล้วครับวนมาแล้วครับ อัปเดตสถานการณ์ครับ เดี๋ยวก็วนมาอีกรอบครับ เรารอถ่ายอยู่ตรงนี้แหละ มาแล้วครับ เสียงมาแล้ว วนมาอีกรอบแล้วครับ สงสัยจะออกกล้องครับ วนมาบ่อยครับ เป็นกำลังใจให้นักบินครับโอ้อันตรายมากๆเลยครับ ช่วงนี้เขายิงกันครับ ฝั่งประเทศเพื่อนบ้านครับ ให้ปลอดภัยนะครับ รักษาดินแดนเนาะ โอ้โห มาแล้วครับ เสียงนี่ไม่ต้องพูดถึงครับ เมฆเยอะครับ มองไม่ค่อยเห็น ถ้าเมฆไม่มีที่เพราะว่าอยู่ครับ ไม่รู้เขาขับข้างบนนี่เขามองเห็นหรือเปล่าครับ ท้องฟ้าดูครับ มืดครึ้มนะครับ ได้ยินแต่เสียงครับ ไม่รู้ว่านักนักบินเขามองเห็นได้ไงครับ ผมก็งงกัน โอ้เก่งมากๆเลยครับ นักบินครับ โอ้โห ดูครับ ได้ยินแต่เสียงนะครับ เนี่ย ไม่ใช่ว่าไกลไม่ไกลนะครับ ใกล้ๆเอง เมฆเยอะเนาะ โอ้สุดยอดเลยครับ มาครับ ตากล้อง
ไม่ไปทายหนาบ้าน บอก
เห็นอยู่บ่หน้าบ้าน เออหน้าหลังบ้านเขาเดี๋ยวเห็นเนี่ยเดี๋ยวอยู่ตรงนี้แหละ
เอาแต่เสียงซื่อๆเนี่ย
เดี๋ยวเห็นเนี่ยอยู่นี่
โอ้เสียงชัดอยู่เอาแต่เสียงซื่อ
ฟังเสียงครับคำรามมากเลยครับ
ลงสตอรี่จังเลย
โอเคครับสวัสดีครับ